กำลังจะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ค่ะ
เข้าไปบ่
เข้า
ฮะ
เข้า
โอ้ย
เนื่องจากขับเลย ก็เลยได้ย้อนกลับมานะคะ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์150 ล้านปี เมื่อก่อตั้งใหม่ กำลังจะเข้าไปข้างในนะคะ กำลังจะเข้าไปข้างใน มา เรามาชมข้างนอกกันก่อนเถอะ <laughs> อุทยานไดโนเสาร์ จังหวัดหนองบัวลำภู ก่อนที่จะเข้าไป เราก็ต้องจ่าย ค่าเข้า ผู้ใหญ่50 บาทต่อคนนะคะ มหัศจรรย์หอยหินเยือนถิ่นไดโนเสาร์ กำลังจะเข้าไปนะคะ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมมาเบลมาเบล เอ๊ะ แต่รอบนั้นนะ เขาจะขยับตัวได้ อ๋อโผล่แล้วค่ะโผล่แล้ว โผล่มาแล้ว อัลเลออัลเลอ ขยับตัวได้ อัลเลออัลเลอ โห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  เฮ้ยเขาจะกัดเราไหมเนี่ย เราจะเดินทางไหนดีนะ แองคิโลซอรัส เอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ฮัลโหล กระดิกตัวได้ด้วย สวัสดี ตัวนี้เธอชื่อว่าเทอราโนดอนหรือนก เย้กระดิกได้ด้วย โอ้ ลองดิลองดิ เดิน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  โอ้ยน่ากลัว แกลิ นิมัส แกลิ นิมัส อัลโหล อะไรเอ่ยน่ากลัวจุงโอ้ยอยู่ในป่าด้วยโอ้ยกลัวกลัว กลัวค่ะกลัว เอ๊ะ คนมาเยอะเหมือนกันนะนี่ กำลังจะเข้าไปข้างในค่ะ เขาจะมีเป็นพิพิธภัณฑ์ของเขาด้วย กำลังจะเข้าไปข้างในข้อปฏิบัติในการชมนะต้องถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อน แล้วก็วางให้เป็นระเบียบ ข้างในก็จะเป็นแอร์เย็นๆค่ะ มาเปิดรับเราแล้ว โอ้ มาแบ้วมาแบ้ว ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มสัตว์เลี้ยงเข้าไปข้างใน มา เราเข้ามาชมกันเถอะ มีอะไรบ้างเอ่ย เที่ยวที่ไหนในจังหวัดหนองบัวลำภูเขาก็จะมีบอก จะมีแหล่งบอก เป็นสถานที่ต่างๆย้อนรอยหาปริศนาไดโนเสาร์ นะ จะมี1ห้องจักรวาล2โลกแหล่งกำเนิดชีวิต3อาณาจักรนักล่า4มหัศจรรย์แห่งการค้นพบ5ตามรอยนักสำรวจ มา เรามาชมกันข้างในเถอะ นี่คืออาคาร ของหลวงปู่ขาว ที่อยู่ข้างในวัดถ้ำกองเพลค่ะ อันนี้ก็เป็น ต่างๆ โลกยุคไดโนเสาร์ นี่คือกำเนิดและวิวัฒนาการสิ่งมีชีวิต เขาจะมี บอกประวัติต่างๆว่า โลกของเรายุคแรก ยุคดึกดำบรรพ์ยุคไดโนเสาร์ ยุคสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นยังไง และ เกิดวิวัฒนาการสายพันธุ์มนุษย์ เราก็เข้ามาอ่าน มาศึกษาค้นคว้า ดูได้นะคะ ก็เข้ามา ดูมาชม มาเก็บรายละเอียดเพราะว่า เคยเข้ามาแล้วค่ะ เคยเข้ามาครั้งนั้นก็มาถ่าย แต่รูป อันนี้เป็นหิน เป็นหินอะไร โอ้ไม่ใช่หินนะนี่คือกระดูกไดโนเสาร์ค่ะ และนี่ก็คือกระดูกของเขาเหมือนกัน แล้วเขาบอกด้วยว่า ทำไมไดโนเสาร์จึงสูญพันธุ์ เฮ้ยลองอ่านดูสิ 1อุกกาบาตพิฆาต ลาวาพิฆาตอากาศเปลี่ยนแปลง อยู่ไม่ได้ ตายหมดเลย และมีบอกด้วยซากไดโนเสาร์ฟอสซิลคืออะไร ดูนะดูนะ ซากดึกดำบรรพ์ เวโล ซิเลกมองโกลิสพบที่มองโกเลีย มีน้ำย้อยค่ะ และนี่ก็คือ ซากหินที่พบ เรามาชมกันนะ
อันนี้มันกินพืช
ค่อยเดินลงค่ะ โอ้ <laughs> เดินดีๆ เดินดีๆมีรางวัล <laughs> คือล้ม <laughs> เดินดีๆมีรางวัล มีมุมน้ำตกสวยด้วย ว้ายตกใจอนาคอนดา โอ้ยของจริงหรือเปล่าเนี่ย ชมน้ำตกสวย มีปลาโลมาด้วย แล้วก็มีอนาคอนดาใหญ่ โอ้ยน่ากลัว ฉันกลัวเธอจัง
เหรอ
ไดโนพาร์คหนองบัวลำภู แล้วก็มีนกด้วยค่ะ สวย พิพิธภัณฑ์หอยหิน 150 ปีค่ะ อ๋อ ตอนนี้คือปิด ปรับปรุง โอ้ โอเค ชมจากด้านบนสาดไป มุมนี้เป็นมุมน้ำตก ไดโนพาร์ค แล้วเดี๋ยว อะไร จะพาไปไหว้ ข้างในก็จะมีศาลสมเด็จ พระนเรศวรนะคะ ซึ่งท่านจะชอบ ไก่ตีไก่ชน <laughs> ค่ะ ท่านจะชอบไก่ชน แล้วก็สู้ ชนะ บ้านเมืองมา สำหรับใครที่เคย มาไหว้ขอพรท่าน ก็จะเอา รูปปั้นไก่นี่แหละค่ะ เอามาไหว้ ท่าน เราเข้าไปข้างใน ไปกราบขอพรท่านดู ขอให้สุขสมเร็จสมปรารถนาทุกประการ และก็มีภาพของ สมเด็จพระสุพรรณกัลยาซึ่งเป็นพี่สาวของท่านด้วยนะคะ